อันนี้เป็นต้นฟ้าทะลายโจร นี่ สังเกต ใบเหี่ยวละ ใบเหี่ยว ต้นฟ้าทะลายโจรเดี๋ยวผมจะลองเอา ปุ๋ยมูลไส้เดือนอะ ใส่ลงไปดูสักหน่อย จริงๆใส่ไปแล้ว1กำมือแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองใส่อีก สัก1กำมือเนาะ เนี่ยครับโรยๆไว้อย่างนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวจะไปรดน้ำแล้วเดี๋ยวอีก2วัน 3วันมาดูผล ว่า ใบจะดีขึ้นไหม ต้นไม้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาทดลองดู วันนี้หลังจากที่ใส่ปุ๋ย มูลไส้เดือนไปแล้วได้ประมาณ2วันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ใบไม้มี ดีขึ้นนะใบต้นฟ้าทะลายโจรดีขึ้น นี่นะจากที่มันเหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวเหี่ยวเฉาๆเนาะนี่ เนี่ย ดีขึ้นทันตาเลย ประมาณวันหรือ2วันนี่แหละครับ รดน้ำไปอะไรไปรดน้ำก็รดน้ำเปล่าธรรมดา ใส่ปุ๋ยลงไปตามคลิปที่เห็นนะครับ นี่นะ นี่ก็ ตอบโจทย์ได้แล้วว่าปุ๋ยมูลไส้เดือน เป็นปุ๋ยที่ดีมากๆนะครับผม โอเค